นี่ ขนมขนมปังเปียกปูนครั้งแรก อืม
ว้าว
อืม เข้ากันเลยขนมปังกับเปียกปูน อืมแต่แซ่บอยู่นะ อันนี้มันมีความเข้ากันตรงที่ ถ้ากัดรวมกันขนมปังกะทิแล้วก็เปียกปูนอ่ะ มันจะแบบ เค็มๆมันๆหอมๆอ่า
อ่ะดิวลอง
นี่นะคะน้องดิวจะลองนะคะวันนี้
ขนาดกินกูยังป่วยเลย กูมาทำไม กูน่าจะกลับบ้านไป
เค็มๆมันมันหวานหวานๆอร่อยในตัวค่ะ
เหมือน
เหมือนน้องดิว
อืมถามว่ามันไหม
มันนิดหน่อย เพิ่มเติมที่ feeling
มากินกับเพื่อน
อ่า
อ่ะถ้ามากินกับแฟน
ถ้ามากินกับ เขาก็ไม่หยิบเลย <laughs> ผิดตั้งแต่หยิบแล้วไหมสมมติว่าหยิบไปแล้ว
อ่า
เฮ้ยเธอกินคำเล็กนิดเดียวเองอ่ะ อิ่มยัง
ปากมันแค่นี้ไง
พูดแกปากเขาเพื่อนอ่ะ
เช็ดสิคะ